สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ วันนี้เราอยู่กับแวมไพร์ปลื้มครับ เออไม่ใช่ ผมเองครับ ผมปลื้มเองครับ <laughs> เออโอ๊ยเดี๋ยวแวมไพร์ออกไปจากร่างก่อน <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม PKXD นะครับ เกม PKXD ก็คือเป็นแบบที่อยู่ในเมืองเรานะครับ เราเคยแบบเล่น PKXD คลิปที่แล้วไปนะครับ เมื่อกี้ไปดื่มน้ำมา ไม่ใช่ไปดื่มน้ำดิ ดื่มน้ำอันนี้ ดื่มน้ำของแม่มดตัวนี้ ใช่ดีเป็นแบบ ตัวปรุงอาหาร อันนี้ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นใน iPad นะครับ แต่อันนี้ผมเล่นในคอมแล้ว มันจะมีเสียงเพลงนะ แต่ผมปิดไว้ ฟาบ <laughs> กลับไปคน เก็บน้ำยาไว้ก่อน เก็บน้ำยาไว้ ผิดก็ผิด นี่เก็บน้ำยา อันนี้กิน อ้าวกลายเป็นตัวนี้เหมือนเดิมอ่ะกลายเป็นเชื้อกลายเป็นเสือ น้ำเป็นสีเขียวนะครับ เราว่ายน้ำได้ เวลาการกินใกล้จะหมดแล้ว คลิปนี้ก็คือแบบดูผมเอาชีวิตรอดดูว่าผมจะทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ อ้าวคุณไม่ขายเหรอ เฮ้ยผมเป็นคนนะ เนี่ยเป็นคน ขายอะไร ว้าวเฮ้ยขายน้ำยา เขาขายน้ำยา อันนี้เราใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมอะ วาบ อ้าว เขากระโดดสูงกระโดดสูงกระโดดสูง ความจริงเราก็ ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บให้เราไหมแต่ว่ามันจะแบบบินได้ เราสามารถมาอยู่บนหัวของเจ้าตู้เกมได้ วิว ถ้าเขาเก็บอันนี้ให้เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ดี ตอนนี้แล้วก็เดินเล่นไป เดินเล่น ไปสำรวจดาวตรงดาวตก ไปสำรวจหมา ไปสำรวจเพื่อน ไปสำรวจต่างๆ อ้าว เอาเขาไม่เก็บให้เรา โอ้โห ซื้อมาตั้ง200 บาท อ๋อโอ้ เงินในเกม 200 บาทนี่คือเงินในเกมนะครับ เงินในเกมผมมีอยู่ประมาณ580ตัวข้างบน นี่ตรงนี้ อ่ะ โหวันนี้มืดแล้ว กลับบ้านก่อน ว้าไปก่อน ไปที่บ้านตัว เดี๋ยวบ้านตัวเอง อ่ะขอมาตกแต่งบ้านหน่อย เพราะว่า ได้เงิน 1,000 เฉย <laughs> มีอันไหนฟรีไหม เอาไว้ตรงนี้ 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 ปรับ อันนี้เป็นที่นั่ง โหราคาแพงๆ แค่นี้ก่อน เตียงนอน เฮ้ยมีอันนี้ด้วย มันเป็นอะไรนะ เหมือนหลุมศพเลย มันนอนได้จริงๆเหรอ ไม่เชื่อแฮะ ไม่เชื่อ ซื้อเลย แล้วก็เตียงนอนอันนี้หนึ่ง โต๊ะ โต๊ะ อ่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องแบบดูทีวี ห้องรับแขกนี่แหละ อันนี้เป็นห้องกินข้าว อันนี้เป็นห้องน้ำ วางแผนได้ดีมากเลยผมเนี่ย ทีวี ทีวี มีอันไหนฟรีบ้าง ฮะ ทีวี ไม่มีอันไหนฟรี เดี๋ยวก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ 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 เก้าอี้ อันนี้ ตรงนี้ โต๊ะ มันจะไปทำ quest ก็ได้นะครับ ไปทำ quest เราก็จะได้เงินมาฟรี ไม่เสียตังค์ ไม่เสียตังค์ อึ๊บไป แวบกลับมา มีรูปภาพไม่ใส่ตัวอะไรหรอก ไม่ใส่รูปภาพแล้วกัน โอ้โห ต้องซื้ออะ ทำไงดีอะ ราคา100เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม เป็นบ้านที่แบบ งงมาก โอ้ เงินจะหมดตัวแล้ว เงินใกล้จะหมดตัวแล้วเนี่ย แค่นี้ก่อน เดี๋ยวก่อนอะไร อ่ะ จนได้ อันนี้เป็นอ๋อทาสีบ้าน ก็บ้านใส่แล้วก็ทาสีบ้าน ห้องนี้ เอาไปทาตรงนี้ที่หมดเลยไม่ใช่อันนี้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  อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ โอเคอันนี้ก่อน อ่ะอันนี้ อ่ะ ตกแต่งบ้านให้สวยงาม ปุ๊บเอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้ว เฮ้ย จึ๊บ ปุ๊บ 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 เรียบร้อย ไปตกแต่งนอกบ้านก่อนนี่คือนอกบ้านตกแต่งนอกบ้าน ผมแทบไม่มีอันไหนฟรีเลย เป็นคนยากจน อันนี้ทาสีบ้านเหรอ ทาสีบ้านใช่ไหม พูดว่าทาสีบ้านมาหลายรอบแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ประตูก็ต้องแบบสวยๆหน่อย อันนี้ เงินหมดตัว เงินหมดตัวหมดแล้วตอนเนี้ยเหลือ90 บาท เงินใกล้จะหมดตัวแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเสมอ ไม่เป็นไรเสมอ อันนี้เราใส่แล้ว ขยับไม่ได้ด้วย ตรงนี้เราสามารถใส่ของอันนี้ได้นะครับ ใส่ได้ เดี๋ยวนะ ไปนอกบ้านก่อน นอกบ้าน ก็คือ เปลี่ยนสีบ้านเรียบร้อย ใช่ไหม ดูข้างหลังนี่ไงเปลี่ยนสีบ้าน ขอไปนั้นก่อนไปทำ quest <laughs> เมื่อกี้มีเสียงอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าไมค์หรือเปล่า เดี๋ยวมาทำ quest อะไรดีอ่ะ ทำ quest อะไรดีเนี่ย พิซซ่าละกัน ก็คือเราต้องสะสมเงินไปเรื่อยๆ แต่ผมใช้แบบ ฟูเฟ๋ อ่ะ ไปส่งพิซซ่าครับ นี่ตอนส่งพิซซ่าก็เต้นด้วย เต้นก่อนไปส่งพิซซ่าแล้วทำไมมันเดินช้าจัง โอเค คนแรก นี่เหรออ้าวไม่ใช่ มีโควิด มีโควิด อ่ะไม่ใช่โควิด ซอมบี้ <laughs> โคข้างหลังเหมือนโควิดมากเลย โควิด-19 วับ วับ จวบ อันนี้ รถโบโลน่านะ รถโบโลน่า ต่อไปรถ ชีส ชีสยืด ชีสยืด ความจริงในโลกเราไม่มีนะ มีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะ ต่อไปเป็นรส ชีสยืดใส่ไส้กรอกใส่หมูใส่ทุกอย่าง อ้าวได้เงินแค่60เอง ปะโถเอ้ยปะโถเอ๊ะสติกเกอร์ สติก เกอร์ วับ แล้วเป็นไฟฟ้ามันคืออะไร กลับบ้านก่อน เราตอนนี้เรายากจนจริงๆ ยากจนมาก เอ๊ะลืมเลย มันคือเครื่องอะไรเนี่ยตรงนี้ ที่เราทำไป เมื่อสักครู่นี้ แล้วมัน เอ๊ะ ว้าว ว้าว โอ้ยเท่อะเฮ้ยเท่มากๆ สุดยอดมากเลย อันนี้ให้อันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย เครื่องนี้ สุดยอดไปเลย โอ้โห คือไม่เคยเห็นเตียงนอนที่ไหนมันสามารถเปิดปิดที่นอนได้ สุดยอด ตอนนี้อยากได้ทีวีมาก ถ้าไม่ได้ทีวีนี่คือแบบกาก กากมาก ยังไงเนี่ย คลิปหน้าไหม เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราค่อยมา ทำอันนั้น ไม่ใช่ดิ คือแบบมาสร้างบ้านกันใหม่นะครับ สร้างบ้านกันใหม่ คือแบบสร้างบ้านเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆมานะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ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 ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย เย้